ค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
6 เดือนนี่เพิ่งได้มานี่
เออเจ้าติ หาว่า อุ๊ยแม่นผู้ใดล่ะ
อ้าวแม่เจ้าภาพ
หน้าก็บ่ล้างบัดนี้อิม โอ้สวัสดีคุณพ่ออุ๊ยดีนะบ่ซื้อมาอีกบักแงว สวัสดีค่ะ
แกงแกงแกง
อัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แกงแกง
อัน แขกอ่ะอันแกง เฮ็ดตะบัวให้แหน่
โปรไฟล์
จ้ะ มั่วสิจ้ากินแกงเห็ด บ่ได้กดดันเด้แต่ว่าอยากกินแกงเห็ดเด้ โอเคบ่
โอเคแป๊บนึง
มีบักแงว กินบักแงวนี่ล่ะขี้บ่ออกอยู่นี่ว่า แล้วนี่กินข้าวอิ่มไปกินขนม ผู้ใดคือแก่แต่เช้าแต่เช้าแท้
แก่แต่ตีสอง
นี่ให้แน่
แก่บักเงี้ยว อ๋อ
แก่บักแงว อุ๊ย
เอาคือเรียนไปหอดกันถล่ม
เอาก็ไปส่ง ยาย
ไม่ลุงไปส่งพุ่นบ่
แม่นเลานอนพุ่นเลานอนนำแม่นวรัตน์ เดี๋ยวมึงสร้างอิหยังอยู่มึงคือบ่ล้างหน้า
เชิงเช็ดหนาวอยู่ในรูตรงไหนอ้าวว่ามันไอ้สิพาเลยไป
เห็นบ่เองว่าบ่เองเมื่อไหร่
ว่าไปเที่ยวอะไรเนี่ย
บ่เอกเมื่อไส
บ่เมื่อหรอบ่
รถผู้ใดนั่น
บ่
เออเอาแล้ว
เมื่อผมสิเมื่อยังไงเนาะพอกัน
เออเจ้าก็ว่าดีมานำกันบ่แม่นติ
แล้วเราปล่อย
ไปบ้านนายไปเบิ่งของไฟพะนะ
ติ
เออยังฉันไปเช็ดหน้าบ้านนาย
โอ้ก็คือแวะมาบันเถาะ
จอดรถเอ้าฮอดแล้วพะนะ
เอ้า
เอ้าสิใส่เนาะฮอดไป
เราถามดิว่ามึงสิไปไสพะนะก็เลยว่าไปนอนบ้านน้องคู่ไปแล้วซั่นดอก
มันจะชวนไปตัดกงไฟมีงานเรา
ต้องหาผู้ไปเฮ็ดเวียกให้ หาผู้ไปเฮ็ดเวียกไป
บ่ล่ะแล้วบ่ใส่เสีย
แซ่บ หวานดีว่ะ
อิ่มอิ่มเลย มาหวานเลย กินลาบ ลาบ ลาบลาบตับ ลาบเป็นน้ำบะเย
ลาบตับอีหยัง
กับขนมเส้นนั่นคอยยันเลยกัน
เออกินขนมเสร็จแล้วเมื่อคืนแซ่บหลายบัดนี้อันแล่นขึ้นไปฟ้อนอันบังไฟลั่น <laughs> ว่าแต่สิเอียออก
ไม่ลุงแรงกิ้งกิ้งกิ้งรอเขาสีแดง แต่เนี่ยว่าอยู่บนนั้นยังสีแตกได้สูงมันนะ
เหี่ยวจังไหนแล้วปวดฉี่ เอา <laughs> กินเก่า
โอ้บ่อยแล้วโอ้บ่แล้วแม่พญาโอ้ปันโอ้ปันให้ใจใจกันลอยปันให้ใจใจกันลอย
เลาเจ็บท้อง เลาเจ็บท้องเลาย้านเลาเจ็บท้องคือจั่งอั่น
อืม
เลาไปหาหมอเด้
จั่งซั้นแหล้ว
อืม
จั่งซั้นแหล้วแม่นบ่ อายุหลายแล้วอะกันอยู่สี่ตัวสี่สี่ตัวสี่หยอดไปทั่วที่พี่น้องเอ้ย
แล้ว <laughs> ว่าเลาแม่ลุงแม่ลุง
ฝากถึงแม่ลุงฝากถึงแม่ลุง ดูแลปีหน้ามันสิ
บักแซมมันว่าเจ้า
ปีหน้ามันสิได้ใส่แพมเพิร์สลำมา
<laughs>
เออได้ยินเสียงผีมาด่ากูซะเนาะ เออก็สิว่างั้นเอาแม่ชุดเตะชุดเตะ
เดี๋ยวๆ มันคือเว้าแรงแท้
เอาพอกันใส่ไปไหน
เลาย่างเลาะเรือน
เตะ
เลาไปล้อข้อยขี่รถเข้ามานั่นให้ข้อยย่างขี้ตม
แม่ลุง แม่ลุง แม่ลุงไม่ใช่ แม่ลุงดิ
เอาเลาไว้กันทรารมย์มื้ออื่นออกไปจั่งสิไปรับเลา
โอ้ ใช่ปะ เอาแม่บ่ปวดเงี้ยวติกินลำละน่ะบ่ปีนี้ก็ใส่แพมเพิร์สแล้วเดี๋ยวเสียงมัน
<laughs> ไปว่าเลา
เฮ้ยดินท่าแม่ลุงพี่น้องเอ้ย
<laughs> อิหยัง
ย่างเลาะเบิ่นไปหยอกบักขาวเบิ่น
เสียงผู้ใด
ไป
โอ้ไปหยอกบักทองขาว
บักขาวก็บอกโดบักขาวบ่หยอกมันเด้อมันหยอกว่าเศร้า โทรศัพท์ตกขี้ตมเลยว่างั้น
เอาติ
<laughs> บอกว่าพ่อแล้วเศร้าเศร้าหยอกเจ้าหยอกกุ้มหยอกอยู่นั่น
มันกำลังอั่นความดื้อเดะกำลังเด็กน้อยเนาะ
อืม มักหยอกคัก
เอานี่แหมมันเป็นหน่วยมันกินได้บ่
กินได้
หมากหยัง
มักซาด
โอ้
ต้นหยังต้นแสง
เออต้นซาดต้นแสง อุ๊ยนี่แหมแม่นบ่ มันเป็นหน่วย อุ๊ย ว่าแต่จะเคยเห็น ออกหมากออกผล อุ๊ยร่มรื่นดีบักคักเพี้ยอุ๊ย
แก้ม เครื่องเย็นเย็น
ไสเอ้าพู้น <laughs> อยู่เทิงพู้น จะนอนไส
ฮะ
จะนอนไส
นอนไหน
นอนเทิงหั้นติ
นอนแล้วกูนอนเมื่อคืนเหรอแม่
โอ๊ย
นี่มานอนเนี่ยเย็นเย็น พัดลมมาตักไป
ร่มรื่นดีเนาะ ร่มรื่นดีบักคักเพี้ย คุณนายตื่นสาย
ปีกรกฎาเด้อ ไปบ้านเด้อ
10 กรกฎาโอเค
4 กรกฎา
เดือนกรกฎาคมนาจ้างเพชรนนทุนมานะ
เออเพชรอย่างเพชรนนตุนนั่นวะโอเค
จ้างเลยเป็นต้นทุนแม่ บอกมันเลยเด้
ที่โอเค
สกาวเดือน
บอกมันเหรอ
นางเอกดาวรุ่งสกาวเดือนกับเดี๋ยวทุกวันนั้น
<laughs>
รับประกันความเพียรเสียงเดี๋ยว
อีเบียร์ไปเบียร์ป้อมแปมแมนมัด
เป็นสัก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 
เอ้า คือสิม่วนว่าข้อยว่า
เป็นสักจังหวะข้า
ม้วนกรุ๊ปเลย
อุ๊ยมันถูกมื้อว่างอยู่แม่นบ่
ข้อกูต้อง
โอ้ยผ่าของปิดวง
โอ๊ย
มึงมีงาน้สิ
โอ ยเนาะใครยังว่ากรกฎา
เออ มึงมีงานเหรอ ตุลาสิ
เอาติ
ปั๊บ
จ้างแม่มึง
จะมันขึ้นไปได้สูงอยู่ค่ะหวัดข้อไปหอดำ
เลาได้วิวสวยเด้อ
นะ
วิวเทิงหั้นบักอย่างงามหนึ่ง
เนี่ย วิวข้างบนเลยสวย
เออ
อ่านรอเขากันไปดิใครเห็นแล้ว
<laughs>
เราคือ
หล่อแนวนั้นแนวนี้
สอง สองห้องเลยไปถ่ายคลิปที่ครูที่ครูบอกนะที่เขาเยอะบอก
<laughs>
อาจจะได้วิ่งเยอะๆนะ
เดี๋ยวอีกคลิปต่อไปเจอกันอยู่เทิงดาดฟ้า
ห้องเอิ้นข่อยอยู่ตรงหน้ามือเจ้าข่อยว่าเอิ้นยัง ข่อยบอกนะพูดจังไงแล้วเบิ่งนี่แล้วเบิ่งนี่
<laughs>
เขาเฮ็ดเขาบ้านเขาได้แล้วเขานำสิบ้านแม่โอ้ ข่อยเห็นแล้วดอก
ขึ้นไปเทิงเพดาน เออ
เอาไปบอกเนาะ สองสามสี่สองห้องใช่ครับ
แต่อยากหัว ป๊าดเนี่ย ป๊าดเบิ่งนกมันจับจองไปสู่ต้นสู่แก่ ว้าลมเดือนดีคักว่ะ เอาหญ้ามาปลูก
อาบน้ำแล้วสิขึ้นมาเล่นสิตะแกมเฮา
ยังวะเนาะ ทางพุ่นก็สิห่มดีกว่าอันนี้อยู่เดะอันนี้มันห่มมันน้อย
คือบ่ไปนอนนำ
เบ้าอีกไปใส่
ฮะ
เบ้าอีก
บ่แม่นเลานอนในรถติ
ไปนอนเปียงเอา
นั่นแหมรถเลาจอดตากแดดอยู่นั่นแหม เอ้า แกงแล้ว ซิม
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
<laughs> เพีย
นั่นน่ะ
อุ๊ย
นั่นน่ะ
ครับ
มันขอใส่เพิ่มสิ
ให้ไปได้แกงเห็ดเพาะสู่กิน สมกัน มีฮอดเห็ดเผิ้งข้าว
บ่สองเนี่ย
โลละ200บ่แม่นโลดอกอันจานละ เห็ดอ่อเหยาะอยู่200แหม
เขาเฮ็ดเป็นจาน เราต้องถามเป็นโล โลจักบาท เราจั่งถามเอาเป็นโล เขาชั่งให้เอา
เอาเจ้ บ่มันเป็นอ่อเหยาะอยู่มันบ่เป็นตามีหลาย
นั่นล่ะ มันต้องทัน
ไปเบิ่งบ้านป้าเดี๋ยวนี้โคกอยู่เพิ่ง
มันต้องทันไอ้
เนาะ
ทันการเขา
เขาเก็บได้ว่าซั่น
อยากไปเก็บแต่ว่าย้านหลงโคกว่ะ
บ่รู้มันก็มีเขตของมันอยู่ ที่ลงไปทางใด
ยังอยู่จับบ่อยากอยู่
อืม ไปรับยาเลย
กับข้าวบ่อย่างหลาย
มาแค่นี้นะมาแค่นี้นะ
มันส่ำนี้ตั่ว ก็ผู้หนึ่งก็ไป โพดไว้แล้ว
เออ
<laughs> โพดไว้ตลาดกันทรารมย์
บ้านแม่ยังไปที่ไหน
แม่น้ำวรัตน์แม่รัตน์ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะมาฮอดมาถึง แล้ว ถ้าแกงเห็ดตะเพาะสุกบัดนี้เราก็จวด
แม่น ถ้ากินแกงให้พ่อก่อนพ่อจังนอนพ่อเอก
ลงว่า สวัสดีค่ะพบกัน คลิปต่อไปค่ะพี่น้อง